อยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Line ค่ะ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทักถามกันเข้ามานะคะ และเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นค่ะ
ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปใน Line ค่ะ จากนั้นมาอยู่หน้าหลักค่ะ และให้แตะเข้าไปตรงรูปเครื่องหมายฟันเฟืองนะคะ หลังจากนั้นมาแตะตรงรูปโปรไฟล์ค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงรูปกล้องที่อยู่ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ หลังจากที่เราแตะเข้าไปในรูปกล้องนะคะ ก็จะมีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาก็คือเปิดกล้องนะคะ ก็คือให้เราค่ะเปิดกล้องถ่ายรูปภาพได้เลยค่ะ และถัดมาค่ะก็จะเป็นหัวข้อเลือกรูปหรือวิดีโอนะคะ ในส่วนนี้ค่ะเราก็สามารถเลือกรูปหรือว่าวิดีโอที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ถัดลงมาค่ะหัวข้อนะคะโปรไฟล์สตูดิโอหรือรูปอวตารนั่นเองค่ะ เราก็สามารถนะคะใช้รูปอวตารเป็นรูปโปรไฟล์ของเราได้นะคะ ในส่วนนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ไปสร้างรูปอวตารของตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะใช้รูปอวตารนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ ถัดมาค่ะก็คือเป็นการลบรูปโปรไฟล์นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะลบรูปโปรไฟล์ก็แตะหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะคะ ในที่นี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเลือกหัวข้อเลือกรูปและวิดีโอค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆได้เตรียมไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันค่ะ เมื่อเราเลือกรูปเข้ามาได้แล้วนะคะ เราก็สามารถปรับขนาดของรูปภาพได้นะคะ ปรับได้เลยค่ะ ตามความชอบตามความพอใจของเรานะคะ จะย่อก็ได้นะคะ หรือว่าจะขยายเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าเราค่ะจะเลื่อนนะคะ ไปอยู่ส่วนไหนได้หมดนะคะ อยู่ที่เราเลยนะคะ และเมื่อเราค่ะปรับภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาแตะตรงคำว่าต่อไปค่ะ และเมื่อถึงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มลูกเล่นให้รูปภาพของเราได้นะคะ จะใส่ข้อความให้มาแตะตรงรูปตัวทีนะคะ และสามารถพิมพ์ข้อความได้เลย อยากจะใส่สติกเกอร์เพิ่มให้มาแตะตรงรูปสติกเกอร์นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นมาดูตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าแชร์ไปยังสตอรี่ค่ะ กรณีที่เพื่อนๆอยากจะแชร์รูปโปรไฟล์นะคะ ของตัวเองไปไว้ในสตอรี่ก็ให้มาติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆมาแตะตรงคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ และให้เพื่อนๆกลับไปเช็ครูปภาพโปรไฟล์ที่เราได้เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อสักครู่ว่าได้เปลี่ยนมาเสร็จหรือยังนะคะ
เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ